สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Chananworld นะคะ ก็สำหรับคลิปนี้จะเป็นคลิปที่ค่อนข้างเป็นเรื่องเมาท์มอยนิดนึงนะคะ จริงอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยเบสได้ไปเอ่อ work shop นะคะเอ่อ work shop ป้ายยาค่ะของพี่เบนซ์นะคะจากเพจ Bcoldbrew ค่ะ ซึ่งพี่เบนซ์เองเนี่ยเขาก็จะป้ายยาเก่งค่ะ มีเมล็ดกาแฟดีๆนะคะ อร่อยอร่อยเยอะมากเลยนะคะ เบสก็โดนป้ายยาไปหลายตัวกันเลยทีเดียวนะคะ อาทิเช่นอวด <laughs> โดนป้ายยาซ้ำแล้วซ้ำอีกนะคะ ซึ่งมันอร่อยมากจริงๆ แล้วก็แบบมันดีอ่ะ อ่ะเพราะพี่เบนซ์จัด work shop ใช่ไหมคะ เบสก็เลยตัดสินใจ ลงนะคะว่าเออเบสไปเบสมาขอไปเข้า work shop ด้วยนะคะ ก็ พอวันนั้นนะคะ จริงๆมันเริ่มเรียน สิบโมง แต่เบสไปถึงเร็วมากนะคะ ไปถึงประมาณแบบ ยังไม่เก้าโมงเลยอะเออเบสจำเวลาผิดไปคิดว่าตัวเองอะเรียนเก้าโมงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือไปถึงเร็ว ก็ทำนู่นทำนี่รอนะคะ แล้วก็เอ่อสถานที่ที่ไปจัด work shop เนี่ย พอดีว่ามันเป็น อืมเป็นร้านกาแฟค่ะ ชื่อว่า Hey ร้าน Hey ถ้าจำไม่ผิดนะคะ ไม่แน่ใจว่า Hey หรือ Hey ประมาณนี้ค่ะ แต่เป็น H E Y นะคะเบสไม่แน่ใจว่าภาษาไทยเนี่ยออกเสียงยังไง พอ พอเข้าไปนะคะเบสก็เลยไปนั่งรอนั่งดื่มกาแฟจิบกาแฟกินรออะไรอย่างเงี้ยค่ะ จนใกล้เวลา work shop แล้วมาเขาก็จะมีห้องเป็นห้อง private group นะคะ บรรจุได้ประมาณ สิบ สิบสอง คนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งก็ไปขึ้นไปรอพี่เบนอยู่บนนั้นนะคะจังหวะที่รอค่ะเบสก็อยู่ดีๆก็มีคนเข้ามาทักค่ะ แล้วก็เบสก็งง เอ๊ะ รู้จักเหรอ ใครอะไรยังไงทำไมอะไรอย่างเงี้ยงงจำคนผิดหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งเราก็คิดว่าเออเขาน่าจะจำคนผิดอะไรเงี้ย แต่จริงๆแล้วไม่ใช่จ้า เขาบอกว่าเขาติดตามเพจเราติดตามเพจ Chananworld อยู่ ซึ่งแบบว้ายตื่นเต้นมาก มีคนมาขอถ่ายรูป รู้สึกมีความเป็นแบบดารา <laughs> เออ รู้สึกตัวเองเป็นดาราขึ้นมาเลยทีเดียวเชียว ตื่นเต้นเบาๆนะคะ อยู่ดีโดนขอถ่ายรูป อ่ะ work shop ที่ไปวันนั้นนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องการพูดคุยเกี่ยวกับกาแฟฟิลเตอร์นะคะ แล้วก็กาแฟ drip อะไรอย่างเงี้ยเป็นหลักนะคะ เบสต้องบอกเลยว่าเอ่อตัวที่วันนั้นที่เบสไปอ่ะ เขาก็จะแยกกลุ่มกันให้ drip เนาะ แต่ก่อนที่จะไปปฏิบัติจริงอ่ะ พี่เบนก็จะเอาอุปกรณ์ต่างๆอย่างเงี้ยมาให้ดูนะคะ เป็น dripper แบบเยอะมาก แบบเยอะๆๆๆๆมาก มี Hario วี หกสิบ มี Kalita มี drip Käfer มี drip ที่เป็นอลูมิเนียมเซรามิกพลาสติก อะไรอย่างเงี้ย คือแบบเยอะมาก อลังการงานสร้างมากเลยนะคะ แบบแล้วก็คางมงคางหมูอะไรอย่างเงี้ย พี่เบนซ์แบบโหมีน่าจะเกือบครบทุกแบบเลยมั้ง ซึ่งมันจะทำให้เราเนี่ยได้ไปเห็นของจริงสัมผัสของจริงนะคะ แล้วก็ได้ไปลองจริงๆอะไรอย่างเงี้ย อาจจะแบบไม่ได้ไม่ได้ลองเองทุกตัว พี่เบนซ์อาจจะลองแล้วก็ให้ให้เป็นแบบ test ชิมเอาว่ารสชาติมันแตกต่างกันไหมอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งข้อดีก็คือการไป work shop แบบเนี้ยก็คือมันทำให้เราไปเห็นอุปกรณ์จริงอะแล้วมันจะทำให้เรารู้สึกว่าเราอยากได้อันไหน เราชอบอันไหน ซึ่งวันที่เบสไปนะคะ เบสได้ลอง drip เอ่อระหว่างตัวโอริกามิน่ารักมากอยากได้นะคะ <laughs> น่ารักมาก ตัวโอริกามินะคะ เทียบกันกับรู้สึกว่าน่าจะเป็นคาริตะนะคะเบสเบสไม่มั่นใจเป็นดินเผาอะตัวเล็กๆ ซึ่งพอใช้ปริมาณกรัมเท่ากันนะคะ กาแฟตัวเดียวกัน น้ำกาแฟเท่ากันนะคะ แล้วก็ลักษณะการ drip เนี่ยแบบพยายาม drip ให้มันใกล้เคียงกันอะเออผลมันออกมาแตกต่างกันจริง ๆ แบบแตกต่างกันเลยอะซึ่งมันทำให้แบบว่าถ้าในชีวิตจริงอะเราไปที่ร้านอะที่ร้านก็ไม่ได้มานั่ง drip เทียบให้เราดูอะว่าแบบว่าเฮ้ยรสชาติมันต่างกันนะ มันต่างกันยังไงอะไรเงี้ยแต่การไป work shop ครั้งนี้มันทำให้เราได้เห็นน่ะเอ่อไม่มากก็น้อยนะคะ อีกตัวหนึ่งที่เบนได้เทียบก็คือตัวอลูมิเนียมกับเอ่อโอริกามิโอ้โหอันนี้ชัดเจนไปอีก คือด้วยตัวอลูมิเนียมมันมีความแบบว่า เก็บความร้อนได้ดีอ่ะมันเลยดึง acidity เอ่อเขาเรียกไงดึงดึงกรดอ่ะดึงเปรี้ยวดึง acidity ไม่ได้ดีอ่ะเออรสชาติมันแบบเออแตกต่างกันเลยโอริกามิจะมีความแบบเปรี้ยวหวานนวลแต่ตัวอลูก็คือเปรี้ยวโดดขึ้นมาเลย แต่เป็นการเปรี้ยวโดดที่แบบทำให้รู้สึกว่าเบอร์รี่มันชัดชัดมากๆเลยนะคะ <laughs> โทรศัพท์เข้า อ่ะมาต่อ <laughs> ขอโทษด้วยเมื่อกี้โทรศัพท์เข้า ก็คือ เอ่อแล้วก็นอกจากการที่ได้ลองตัว drip ใช่ไหมคะ มันเป็นโอกาสของเบส <laughs> อีกนิดนึงในการที่เบสเนี่ยเอ่อได้ได้ลองตัวอื่นด้วยนะคะ ซึ่งใน work shop นั้นจริงๆพี่พี่เพชรเอ้ยไม่ใช่พี่เบนเอาอุปกรณ์มาเยอะมากเลย AeroPress Moka Pot นู่นนี่นะซึ่งพี่เบนเนี่ยก็จะทำโชว์ แล้วก็ให้ลองชิม test รสชาติดู ซึ่งมันแบบเออว่ะ อุปกรณ์แต่ละตัว รสชาติไม่เหมือนกัน feeling ไม่เหมือนกัน ให้ความรู้สึกต่างกัน ท้ายที่สุดแล้วอ่ะพอมันไปมันทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยฉันควรที่จะไป dripper โอริกามิว่ะอะไรเงี้ยฉันควรจะไป Moka Pot ว่ะฉันควรจะไปไซฟอนว่ะเฮ้ยฉันควรซื้อตัวนี้เก็บไว้อ่ะฉันอะไรอย่างเงี้ยมันทำให้เราเห็นอุปกรณ์ของจริงได้จับจริงได้ลองเล่นจริงอะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะไม่ได้เอาไปแบบโหได้ลองเล่นแบบเล่นจริง ๆ กันทุกคนสิบคนสิบสองคนนะนะเพราะว่าด้วยด้วยเวลาด้วยอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าอย่างน้อยมันได้เห็นการทำงานเห็นฟังก์ชันของมันได้ลองชิมรสชาติมันมันทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยน่าสนใจว่ะซึ่งบอกเลยพอมันไปงานเนี้ยมันสมชื่อ work shop ป้ายยาคือพอเบสกลับมาสิ่งที่เบสอยากได้คืออะไรรู้ป่ะ AeroPress หนึ่งไซฟอนหนึ่งอยากได้ Moka Pot ตัวเล็กๆไอ้ one cup อะอีกหนึ่งเพราะมันน่ารักแค่นั้นแหละมันน่ารักอะมันน่ารักมากนะพอพี่เบนซ์มีโชว์อยู่ อยากได้อีกอะเอ่อ dripper Clever หนึ่งอยากได้โอริกามิอีกหนึ่งจริงๆมันอยากได้ไปหมดเลยอะเอาจริงๆ <laughs> มันเป็น work shop ป้ายยาแต่ทีนี้มันเป็นการที่ทำให้เราอะมานั่งคิดว่าเอ๊ะฉันชอบอันไหนจริงๆนะนู่นนี่นั่นแล้วเราก็ค่อยซื้อเก็บไปนึกออกปะส่วนอีกหนึ่งอย่างที่รู้สึกว่าการไป work shop ครั้งนี้แบบคุ้มมากๆเลยนะนั่นก็คือกาแฟ การไป work shop ครั้งนี้นะพี่เบนให้กาแฟกลับมาทั้งหมดสิบตัวเออค่าเรียนอ่ะ หนึ่งพัน บาทนะแต่ว่าได้กาแฟมาสิบตัวซึ่งเป็นกาแฟตัวแบบดีๆทั้งนั้นไม่ว่าจะเป็นอวดลืมเอ่อรู้สึกมันจะมีอะไรอีกอะ บีโธเฟนโมซาร์ทอะไรอย่างเงี้ยคือแบบกาแฟดีๆทั้งนั้นเลยกาแฟตัวที่แบบดังๆฮอตๆฮิตๆอะไรอย่างเงี้ยได้มาถึงสิบตัวเลยนะคือแบบแค่ได้เมล็ดกาแฟก็คุ้มแล้วนะเอาจริงๆก็ก็คือคุ้มแล้วหลังจากที่ไป work shop กลับมาใช่ไหมได้เรียนรู้เรื่องการ drip มากขึ้นรู้จักกับการ drip มากขึ้นเข้าใจมันมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยพอกลับมาแล้วลองมา drip กินอ่ะเบสรู้สึกว่าเบส drip ได้ดีขึ้นเบสเข้าใจมันมากขึ้นรู้สึกว่าทำมันได้แบบละเอียดอ่อนมากขึ้นดึง body มันได้ชัดเจนมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยอย่างแต่ก่อนก็จะมีความแบบกังวลนู่นนี่นั่นเยอะมากเลยทำให้บางที drip บางบาง drip เรารู้สึกเครียดพอเครียดแล้วมันก็แบบสังเกตได้เลยเวลาเอ่อไอตัวกากกาแฟที่มันตอนจบ process อะเราเห็นอะบางทีเป็นหลุมเป็นรูไม่เรียบอะไรอย่างเงี้ยเออแต่พอหลังจากที่เบสไป work shop มากลายเป็นว่าเรียบทุกครั้งเลยอะแบบทุกวันเนี่ยตั้งแต่วันจันทร์มาเนี่ยจนถึงเมื่อวานคือวันศุกร์ใช่ไหมจันทร์ถึงศุกร์มาเนี่ยหน้าเรียบทุกครั้งแล้วก็รู้สึกว่ารสชาติกาแฟมันมันเสถียรมากขึ้นอะเออคือเหมือนการที่เราไป work shop อันเนี้ยมันอาจจะแบบไม่ได้ความรู้แบบโอ้โหทฤษฎีจ๋าเป๊ะแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มขนาดนั้นแต่มันเป็นการแลกเปลี่ยนพูดคุยไปหาประสบการณ์ไปเอาประสบการณ์ไปเอาไปเอาประสบการณ์ใหม่ๆกลับมาไปเอา feeling ใหม่ๆไปเจอเพื่อนใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ยมันมันมันดีมากเลยนะสำหรับใครที่แบบว่าอยากไป work shop ที่แบบอ่ะหนึ่งแหละราคาไม่แรงสองเป็นกันเองสามคือแบบสนุกนะสนุกอะไรเงี้ย feeling ดีได้ทำจริงอะไรเงี้ยเบสแนะนำเลยว่าให้ลองติดตามเพจ Bcoldbrew ดูซึ่งมันดีอ่ะมันดีจริงๆเออคือถ้าพี่เบนจัดอีกเบสพูดเลยว่าเบสไปอีกสำหรับใครที่ตามเบสกันอยู่นะก็ไปเจอเบสได้โอ้โหพูดเหมือนเป็นดาราพูดเหมือนเป็นแบบ บี เอ็น เค ไปตามจับมือ <laughs> ไม่หรอกจริงๆแล้วก็คือถ้าติดตามกันอ่ะเบสก็อยากแบบไปเจอกันเนาะไปพูดคุยกันไปรู้จักกันอะไรเงี้ยไปทำให้สังคมเรามันกว้างขึ้นไปเมาท์มอยว่าแบบเฮ้ยกินอะไรมากินอย่างนั้นมาอันนี้มาอะไรอย่างเงี้ยมันมันมันเหมือนมันมากกว่าตัวอักษรแล้วไงการไปเจอกันอ่ะมันเป็นการคุยกันอะไรเงี้ยเหมือนเหมือนเบสกับพี่อ้ำที่ไปเจอกันที่ work shop เนี่ยที่พี่เขามาขอถ่ายรูปมันก็ทำให้แบบหลังจากการจบ work shop แล้วก็คุยกันมากขึ้นมีการนัดกันว่าเอ้ยเดี๋ยวจะมาหานะเดี๋ยวจะไปหานะเดี๋ยวอะไรอย่างเงี้ยมันมันก็ทำให้เรามีสังคมมากขึ้นรู้จักกันมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็สนุกอ่ะบอกเลยว่าเป็น work shop ที่สนุกมากเดี๋ยวเบสจะลงรายละเอียดกิจกรรมอะไรลงไปนิดๆหน่อยๆนะคะซึ่งเบสพูดเลยเบสถ่ายได้น้อยมากเพราะว่าเรามัวแต่ตั้งใจที่จะฟังพี่เบนเมาท์มอยมัวแต่สนใจดูอุปกรณ์ต่างๆจนแบบเออเราเลยแบบไม่ค่อยได้ถ่ายอะไรเท่าไหร่เลยอะไรอย่างเงี้ยนะเออมันเป็น feeling ที่แบบณ moment นั้นมันสนุกมากกว่าการจะมาตั้งใจถ่ายอ่ะเออเบสก็เราพูดได้แค่นี้ละกัน
โอเค เฮ่ก็จะมีโรงคั่วอยู่สองโรงหนึ่งก็คืออยู่ที่เลียบด่วนใกล้ๆกับเซ็นทรัลอีสต์วิว กับที่สอง อยู่ที่กาแฟกับผักใช่ครับในเฮ่เราจะมีแบรนด์แบรนด์เล็กๆ สตรอเบอรี่เนี่ยจะหมดภายในเจ็ดนาทีไม่ถึงห้านาทีหมดแน่นอนนะให้ทุกคนติดตามเพจนี้ให้ดีเพจปีดา ก็ตัวนี้ ซึ่งทาง Master Roaster ป้าพิมพ์จะมีทรงนี้อยู่เกือบแทบทั้งร้านเขาจะใช้ตัวนี้กันครับถ้าเราไปดูก็จะเป็นทรงคางหมูตรงนี้นะครับกระดาษก็เป็นกระดาษคางหมู ก็จะเป็นทรงเริ่มแรกของ ของโลกแห่งวงการดริปกาแฟที่มันทำได้เพราะมันการขึ้นแบบขึ้นรูปมันทำยากแล้วก็หูจับตัวนี้ทำมาจาก เซลลูลอยด์ ซึ่งเซลลูลอยด์เนี่ยเป็นวัสดุดึกดำบรรพ์ของพัฒนาการมาเป็น ก็เทมันทั่วครับผมเป็นการ warm อุปกรณ์ไปในตัวด้วย ว่า แกฉันจะ drip แล้วนะ ประมาณนี้ ผมสั่นนะเนี่ยเขินนะเนี่ย วนอันนี้คือการนี่คือการบูมที่ผมขอไว้ ขอเรียนเดี๋ยวบูมก่อนนะครับไล่แก๊สก่อนนะปุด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 เนี่ยแก๊สมัน นี่คือการเล็กนี่ครับผมน้ำเป็นนิ่งไหมฮะ
วันนี้เปลี่ยนดริปเป็นโอริกามิบ้าง แล้วก็เหมือนเป็นดินเผาใดๆสักอย่าง แบบนี้ ไม่รู้เหมือนกัน เอ๊ะ อันนี้แก้วนี้ของเรา อืม ทาดา ยังไงนะคะเบสก็ฝากเพจนะคะทั้ง Chananworld นะคะแล้วก็ Bcoldbrew ของพี่เบนนะคะไปกดติดตามกันได้ค่ะแล้วก็เอ่อยังไงนะคะถ้ามีกิจกรรมดีๆอะไรๆอย่างนี้อีกนะคะไม่ว่าจะจากเอ่อเพจพี่เบนเองนะคะหรือเพจอื่นๆที่เบนคิดว่ามันน่าจะแบบ work ดีราคาไม่แรงน่าไปอะไรเงี้ยเบนก็จะมาบอกกันนะคะอยู่ในเพจ Chananworld นะคะก็ยังไงนะคะก็อย่าลืมติดตามนะคะทั้งแฟนเพจ Facebook นะคะ Chananworld ค่ะแล้วก็ YouTube นะคะช่อง Chananworld เหมือนกันนะคะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เบสด้วยนะคะถือว่าเป็นกำลังใจให้กันค่ะวันนี้เบสก็ขอตัวลาไปก่อนเนาะเดี๋ยวไว้มาเมาท์มอยกันใหม่เอ่อ มีอะไรอีกอะไม่น่าจะมีแล้วมั้ง <laughs> เอาสำหรับใครที่แบบอยากให้เบสลองอุปกรณ์อะไรนะคะหรือว่าอยากให้ลองกาแฟตัวไหนอยากให้ทำอะไรลองคอมเมนต์บอกกันนะคะอันไหนเบสทำได้หรือแบบเบสโอเคพอที่จะซื้อมาเล่นได้เลยอะไรอย่างเงี้ยอยากเอามารีวิวได้เดี๋ยวเบสก็จะมาทำให้นะคะยังไงก็ขอบคุณมากๆนะคะสำหรับคนที่ติดตามกันอยู่สำหรับผู้ติดตามใหม่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เบสนะคะแล้วก็อย่าลืมไปกดไลค์แฟนเพจให้เบสด้วยนี่เบสพูดอย่างนี้มากี่ครั้งแล้วอะพูดซ้ำๆวนๆเนาะ โอเค เดี๋ยววันนี้ไปขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย